สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการประวัติศาสตร์ดีเด่น วันนี้ที่จะมาเล่าเรื่อง คือ พระแก้วมรกต โดยพระแก้วมรกตมีศิลปะคือ สิงห์สอง โดยการนำสิงห์หนึ่งมาผสมผสานกับสุโขทัย โดยมาจากเชียงแสน ปัจจุบันคืออำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยลักษณะคือ มีพระเกศเป็นลักษณะบัวตูม พระสมวดเป็นก้นหอยชัดเจน สังฆาติอยู่เหนือราวนม ปลายเป็นแฉกคล้ายเขี้ยวตะขาบ ลักษณะปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร ประทับนั่งอยู่บนฐานบัวคว่ำ บัวหงาย เกศเส้นริ้วยาวสูง พระเกศส่วนบนมีลักษณะเป็นเปลวเพลิง สังฆาติยาวจรดพระนาภี และประทับนั่งขัดสมาธิราบ โดยพระแก้วมรกตมีหลักฐานคือหนังสือรัตนพิมพวงศ์และชินกาลมาลีปกรณ์ ซึ่งแต่งโดยภิกษุชาวล้านนา โดยเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา โดยมีภิกษุท่านหนึ่ง เป็นชาวอินเดีย เลยคิดจะสร้างพระแก้วมรกตขึ้นมา จึงไปทูลขอพระอินทร์สร้างพระแก้วมรกต โดยใช้แก้วอมรโกต โดยเรียกเพี้ยนกันต่อๆมาว่าเป็นพระแก้วมรกต ทั้งที่เนื้อเป็นอมรโกต โดยสร้างเสร็จ ก็ได้มีสงครามระหว่างลังกาและอินเดียเพื่อแย่งชิงเมือง ชาวลังกาจึงได้เอานำพระแก้วมรกตไปประดิษฐานที่เมืองลังกา และได้เคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆ จนมาถึงที่จังหวัดเชียงราย โดยเจ้าเมืองให้นำปูนมาทาทั่วบริเวณองค์พระแก้วมรกต และฝังไปในเจดีย์วัดพระแก้ว วันหนึ่งฟ้าได้ผ่าลงองค์เจดีย์ ทำให้พระ ที่อยู่บริเวณนั้นต่างขึ้นมาดู และได้เห็นพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นพระปูน โดยพระได้นำท่าน มาประดิษฐานไว้ในโบสถ์ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังทำความสะอาดองค์พระอยู่ ได้เห็น ปลายพระนาสิก เป็นสีเขียวอมรกต ทำให้พระ ในวัดแตกตื่น และให้ชาวบ้านกระเทาะปูนออกมาให้หมด จึงได้เห็นพระวรกายเป็นสีเขียวอมรกต